สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราก็จะมา นี่ <laughs> ตำจะกิจะทำอันนี้เนาะตำไอ้หัวลูกอันเนี้ยโคลาบี้เนาะโคลาบีโคลาบีเนี่ยแหละ มันเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ หลังจากที่นำไปปอกเปลือกแล้ว มันก็จะได้อย่างนี้ นี่ละจ้า จะตำกินกับขนมจีน ช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกไปไหนเนาะ เพราะว่าโควิดระบาด <laughs> นี่ละจ้ากินกับ จะตำกินกับอะไร ขนมเส้น ขนมจีน กำลังต้มขนมจีนเนาะ อันดับแรกเราก็มาสับก่อน เป็นคนชอบกินหนาๆเนาะ มันจะได้กรอบ แต่บางคนก็ชอบกินแบบบางๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันเนาะ เสร็จแล้ว จะได้ประมาณนี้ กรอบ เดี๋ยวไปตำกันเลยจ้า ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า <laughs> เนี่ยจ้า หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็แซ่บ แล้วก็กินกับปลาหมึกทอดนะจ๊ะ ปลาหมึกทอด ก็ข้าวปุ้นแล้วก็ผักแค่นี้ ชิมก่อน หน้าตาไม่น่ากินแต่ก็อร่อยแซ่บอยู่ เห็นไหม วันนี้ใช้มือนะจ๊ะ เพื่ออรรถรสในการกิน เค็มได้ใจมาก ปลาหมึก เอามาจากไทย ไปซื้อที่ตลาดไทย บ้านที่อยู่ปทุมอ่ะ บ้านเอื้ออาทรอ่ะ อยู่ใกล้ตลาดไทยเนาะ ก็เลยไปซื้อที่นั่น แถวนี้ร้านเอเชียมันอยู่ไกล แล้วมะละกอก็หายากด้วย มีอะไรใช้แทนได้ก็ใช้ไปก่อน แซ่บเหมือนเดิม พ่อใหญ่ก็ทำงานจ้าเหมือนเดิมอุ๊ย แกเป็นคน อยู่เฉยๆไม่ได้เนาะ ชอบทำงาน วันหยุดนี่ก็ หาออกนั่นออกนี่ขี่รถเล่นซื้อๆกับไปวันหยุดนะ <laughs> ขอแค่ให้ออกจากบ้าน สีคล้ายๆโอเลี้ยงเนาะ แต่มันคือน้ำโค้ก อ๋อ ช่วงนี้ออกไหนบ่ได้เลย ห้างเฮิ่งปิด ไอ้พวกไอ้เอาท์เล็ตน่ะเนาะ ที่ขายของพวกเสื้อผ้าพวกรองเท้า ใกล้ๆบ้านเนี่ยปิดหมดเลย เปิดแค่พวกอะไร ห้างที่ขายกับข้าวอะ เหมือนโลตัสบ้านเฮาอะ บิ๊กซีจั่งซี้ พวกวัตถุดิบจั่งซี้ หายากยากเนาะ ไม่เหมือนที่ประเทศไทย อยากกินหยังก็ไปตลาดก็มีละ เดี๋ยวหมดหนาวนี่แหละ เดี๋ยวปลูกไว้ ไอ้โหระพา เขากินแต่โหระพากัน ปลาหมึกเหนียว อยู่ที่นี่นะ มีเท่าไหร่ก็กินเท่านั้น เราจะไปร้านเอเชียบ่อยๆไม่ได้หรอก ไกล ขับรถประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ ไปทุกวันไม่ได้ ไม่ไหว ซื้อมาเยอะ ตุนไว้ในตู้ กินไม่ทันก็เสียดายเนาะ เน่าเสีย เพราะเราไม่ได้กินตลอดไง เราต้องไปทำงาน อีกไม่กี่วันก็ไปทำงานได้แล้ว หมดแล้วจ้า เอาละจ้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะจ๊ะ ฝากติดตามด้วยนะจ้า บ๊ายบาย